หรือว่าถ้าเอาตามสูตรตรงๆเลยคือตามนี้เลย ดับเบิลยู พี ก่อน ดับเบิลยู จี ดับเบิลยู พี ถ้าเป็นผงละเอียดเนี่ยเอาก่อน ถ้าเป็นเกรด ดับเบิลยู จี อย่างอีมาเนี่ยมีทั้ง ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู จี คุณนี่ต้องไปเลือกดูเอาอีมานี่มีหลายสูตรมากผมเห็นเนี่ยคือสูตร เอ็ม อี อันนั้นก็พ่นช่วงดอกช่วงอะไรได้นะครับ เอ็ม อี เนี่ยก็เป็นน้ำมันเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่ากับพวก อี ซี กลับมาที่ของเราเนาะก็ของแข็งของเหลวน้ำมัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเทใส่ถังอย่างนี้นะ ที่ถูกต้องคืออะไรครับควรจะมีถังเล็กก่อนหนึ่งถัง ถ้าเป็น ดับเบิลยู พี ส่วนใหญ่อะผมจะไม่เทลงไปเลย เพราะบางทียาฆ่าแมลงยาโรคมันเป็น ดับเบิลยู พี เนาะถ้าคุณเทใส่ถังบางทีมันอาจจะแบบไม่ดีอ่ะมันจะละลายไม่ดี ที่ถูกต้องคือใส่ถุงเล็กๆนะครับเอาน้ำใส่ขยี้ให้ถุงก่อนในมือมันจะง่ายกว่า แล้วก็คุณใช้ผสมเนี่ยสมมติไปถังเล็กเนี่ยคุณผสม ดับเบิลยู พี ให้เสร็จเลย แล้วคุณก็ผสมแยกอันนึงคุณเอา ดับเบิลยู พี ใส่ถังใหญ่ แล้วคุณก็เอาตัวทีละถังเนี่ยค่อยๆผสมทีละอันให้มันละลายทีละอันไม่ใช่เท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 ใส่ถังใหญ่ คุณผสมทีละเล็กก่อนจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดคุณผสมไม่ดีบางครั้งเนี่ยมันแยกชั้นเนี่ยเห็นว่าปลายใบเราจะไหม้ถ้าเกิดเวลาเข้มข้นมากๆนะ